ยิ้มหน่อยละ รอหม้อไฟนะเนี่ยเป็นไง น่ากินมากเลยแล้วบรรยากาศดีมากเลยดู ดูครับเพื่อนๆบรรยากาศสุดยอด มาแล้วจ้า โอ้โหกินใหญ่เลยนะฮะไม่เกรงใจใครเลย อิ่มแล้วนะครับ ไปแล้วนะ กลับแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศหาดสวยมาก พอดีใช้กล้องโทรศัพท์ ภาพมันจะไม่ค่อยสวยนะครับผม ยังไงก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ